ถ่ายเสร็จถอยกล้องหลัง นะ
วันที่ 5 มิถุนายน เวลาประมาณ 4 ทุ่มหรือ 22:00 ที่ตรวจนับได้ในเบื้องต้นก็คือ 320 กิโลกรัมของบ้านเหล่านา ตำบลพยอม
กับผมนาวาโทวรพัฒน์แสงสุวรรณนะครับหัวหน้า การจับกุมในครั้งนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วนะครับ ในพื้นที่เดิมนะครับ ในบริเวณบ้านเหล่านานะครับ ก็ยังเป็นเช่นเดิมครับ ก็คือทางด้านตอนเหนือนะครับ ที่อยู่ใกล้กับวางกำลังในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ เพราะชาวบ้านแจ้งมาเนี่ยว่าจะมีการเมื่อถึงกึ่งกลางแม่น้ำเนี่ยได้ดับเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ไม้พายนะครับพายข้ามฝั่งมาแล้วก็ปล่อยเรือไหลมาเรื่อยๆไหลมาตามแม่น้ำไหลมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงบ้านเหล่านานะครับ เวลาประมาณสัก
5 กิโลโดย รายละเอียดผมขออนุญาตให้ทางหัวหน้าสถานีเรือนคร
ได้เลยครับได้
สื่อมวลชนมี
กองกำลังได้มา กองกำลังปลัดมาแล้วทหารพรานมาแล้ว เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ มาแล้ว ประกอบกับเราก็รอว่าจะมีรถเนี่ยเข้ามาเหมือนครั้งประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่มีผู้ต้องหาเข้ามาผู้ต้องหาเนี่ยเริ่มจะโทรติดต่อกันไม่ได้แล้วเรือเนี่ยกำลังจะ ทำท่าที่จะสองสถานีนะครับ ก็จึงประสานกันนะครับ ปิดระยะทางนะครับทั้ง8ถุงนะครับ ได้ยกขึ้นมาตามภาพครับ
แล้วเรือที่ว่าเป็นเรือสัญชาติไทยเราตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการ ตรวจยึดที่ลงไปดูพื้นที่ขอบคุณมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เอาข่าวแล้วก็เบอร์โทรผมแพร่ลงไปนะครับ ก็จะมีชาวบ้านโทรบอกทำให้การทำงาน
สุดท้ายครับ320กัญชาจริงไหม พรีเมียม ครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ โทษชนฝนตก ที่โลกที่เหี่ยว
เดี๋ยวท่านเดินท่าน
แง่ไหนแง่ไหน ที่ อันสุดท้าย ที่ให้
แน่นป่ะฮะ
ที่ แบมือแบมือ
เดินเข้าหากล้องก็ได้ครับท่านเดินเข้าหากล้องเลยครับเดินไปให้กล้อง
เห็นไหม เหมือนหมากไปเคี้ยวแล้วนะ
เราแท่งอะไรครับท่าน เอามือลงกันหน่อยพี่ดอน